เกียร์ PTO คือตัวนี้ นะครับถ้าอยู่ท่านี้นะครับรถบ่ติด นะครับ รถจะบ่ติด นะครับเพราะนั้นต้องปลดให้มันอยู่ท่านี้ ตัวว่างนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับมื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้เลิกดีเลิกงามยามดีนะครับมีนัดส่งรถที่จังหวัดชัยภูมินะครับของคุณพ่อไวริศ นะครับเป็นรุ่น MU4902 นะครับ ขนาด49แรงม้ามื้อนี้เซลวอก็มากับ ช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรสวัสดีนะครับช่างเพชร
สวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้ไปน้ำกันนะครับโอเคไปเลยจังหวัดชัยภูมิ
Believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know.
พ่อก็มาถึงแล้วนะครับบ้านลูกค้า MU4902 นะครับของคุณพ่อไวริศนะครับบ้านคลองจันลาตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผมที่เขามาเลือกใช้บริการทั้งร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ นะครับขายถูกบริการดีไปถึงที่ใส่โปรโมชั่นเดือนกรกฎานะครับ ใส่ก่อนผ่อนเดือนธันวานะครับ คันนี้คุณพ่อกระดาวนะครับดาวแบบบ่มีคนค้ำดาว 35% นะครับ รอบลงรถเอารถเข้าบ้านนะครับรอบบ่าย นะครับบ่ายโมงขึ้นนะครับพอดีเข้ากลับมาถึงก่อนเวลา โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นะครับได้เลิกงามแล้วครับเอารถลงรถ บ่ายโมง9 นาทีนะครับ 13.00 13.09 นะครับ จะเอาลอตเตอรี่ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเอาผานพ่วน นะครับ
สวัสดีครับผมสร้างเพชรนะครับเมื่อนี้ได้มาส่งมอบรถนะครับให้กับคุณพ่อไวริศนะครับอยู่ที่บ้าน คลองกันล่า นะครับอยู่ จังหวัดชัยภูมินะครับ ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวรถนะครับให้พ่อนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเปิดฝากระโปรง นะครับจะมีเป็นกาดนะครับสองฝั่ง นะครับโดยคันตัวนี้ออก นะครับตัวนี้จะเป็นตัวน็อตล็อกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ครับผมพร้อมกันเสร็จแล้วนะครับพ่อก็เปิด นะครับเปิดห่วงมานะครับส่วนตัวล็อกฝากระโปรงจะมีเป็นห่วงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งทางนี้ นะครับหรือว่าฝั่งทางขวานะครับนั่งบนรถ ดึงนะครับขึ้นประคองไปจักหน่อยนะครับเพราะว่าโช้คมันจะดีดแห้ง นะครับเปิดขึ้นมานะครับจุดที่พ่อต้องเช็คจุดแรกนะครับก็คือน้ำยาหม้อน้ำ นะครับจะมีอยู่2ระดับ นะครับจะมีระดับบนกับระดับล่าง
นี่คือระดับใช้งานพร้อมใช้งาน
นะครับผม ระดับปกติคือระดับบน นะครับหรือบางเทื่อมันอาจจะลดลงน้อยนึง
นั่นเลยบัดนี้เขาเอาน้ำมาเติมเองติ
นะครับตัวนี้บ่เป็นหยังครับผมตอนนี้คือยังบ่ได้เติมก็ได้ นะครับแต่ถ้ามันหอดขีดล่างนะครับมันคือให้พ่อเติมทันที
เติมเอาน้ำยังเติม
เติมแนะนำเป็นน้ำยาหล่อเย็นครับผม
น้ำยาหล่อเย็น
แม่นนะครับซื้อน้ำศูนย์ใกล้บ้านเฮาก็ได้ครับ
คือน้ำยาหล่อเย็นอย่างเดียว
แม่นครับผมเป็นน้ำยาหล่อเย็น นะครับส่วนที่2นะครับเวลาหลุดใส่งานนะครับมันจะมีฝุ่นนะครับ อยู่ตรงตะแกรงตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงดักฝุ่น อีกชั้นหนึ่งนะครับของหม้อน้ำ นะครับ อากาศถ้าอยู่สี่ก็คือมันจะถอดยาก คือพอต้องคลายน็อตข้างล่างก่อน นะครับคลายน็อตข้างล่าง2ตัวออกก่อน มันจะเป็นอิสระ นะครับทีนี้เราจะเปิดไงนะครับเปิดล็อก นะครับมีอยู่3ตัว2 3ครับตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมาครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบ นะครับ กรองอากาศมันจะมีอยู่2ลูกนะครับ โอเค แต่ตัวนี้จะเป็นลูกนอก นะครับตัวนี้เป่าทำความสะอาดได้ นะครับ เวลาเป่านะครับไปเป่าจากภายใน
เป่าภายในอย่างเดียว
เนี่ยนะครับเจ้าจกเข้าไปเป่าทั้งในอย่างเดียว นะครับบ่ต้องเป่าส่วนแม่นครับผมเอาปั๊มลมห้องเนี่ยครับพอ
เอาล้มเป่าตัวนี้เลยเนาะเป่า
นะครับส่วนตัวที่2นะครับ ตัวในตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ่ต้องเป่าบ่ต้องทำความสะอาด นะครับปล่อยมาเลยนะครับ แต่ถ้าว่าเขาเบิ่งแล้ว สีมันเปลี่ยน
ครับ
นะครับจากสีฟ้าเนี่ยเป็นสีดำหรือว่าหมอง นะครับตัวนี้คือให้ตรงให้เขาเปลี่ยน นะครับเปลี่ยน
เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยน
กลับไปซื้อน้ำศูนย์นะครับ
ซื้อน้ำศูนย์
แม่นครับซื้ออยู่ศูนย์เลยนะครับซื้ออยู่ศูนย์คูโบต้าไกลบ้านเลยครับ
แต่บ่ใครได้บ่ได้เปลี่ยน ไว้ไปแล้วหรอกวะ
บ่ครับก็คืออายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1,000 ชั่วโมง
อืม
นะครับ
แล้วตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
หรือว่า ตัวนี้ก็เปลี่ยนพร้อมกันครับ
เออถ้าเราเปลี่ยนเป็นชุด
เพราะว่า ครับแม่นเพราะว่าตัวนี้ดำตัวนี้ดำก็คือตัวนี้กรองบ่ดี นะครับกรองบ่ดีแล้วสามารถเฮ็ดให้ตัวนี้ดำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนคือเปลี่ยนพร้อมกัน2ลูก นะครับ ตัวนี้ดักฝุ่นนะครับ ให้เอาทั้งตัวเนี้ยลงข้างล่าง
ครับ
นะครับอย่าเอาขึ้นเทิงๆ เพราะว่าถ้าขึ้นเทิงๆก็คือน้ำมันมีโอกาสเข้าได้ นะครับ มาจะเป็น สายพานพัดลมครับ
นั่นขนม
สายพานพัดลมก็คือเช็คความตึงย่อน นะครับ ให้จกตรงที่มันเงาที่สุด
อันนี้ ตัวนี้คือว่าพอดีแล้วเอาใส่งาน
แม่นครับผม แม่นครับก็คืออยู่ประมาณนี้
ให้ได้ซ้ำนี้ให้ประมาณนี้
แม่นครับถ้าใส่งานไปนะครับโดนๆนึงเสีย
ครับ
ถ้าเครื่องมันเย็นมันหยังพอก็ลองแตะๆเบิ่ง
ครับ
นะครับ
แล้ววันนี้คันเขาเปลี่ยน
แล้วลักษณะการเสียหายก็คือ หนึ่งก็คือมันลงหล่อง
อืม
นะครับตอนนี้มันยังเต็มหล่องอยู่
อืม
นะครับ มันลงหล่องก็คือสายพานจอยนั่นคือต้องเปลี่ยน นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยวไปเสีย นะครับเพียงทองมันเริ่มแตก นั่นก็คือต้องเปลี่ยน
อายุการใช้งานก็บ่โดนอยู่นะ
นะครับ อายุการใช้งานก็ถือว่าโดนอยู่ครับอาจจะประมาณ1,000 ชั่วโมงเหมือนกัน
ตัวเขาก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับ
เบิ่งเอา พอเขาเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยน
แม่นครับผม โอเคครับ ตัวแรกนะครับสวิตช์กุญแจอยู่ตรงนี้ นะครับบิดขึ้นปุ๊บตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับจะมีไฟโซ่2ดวงนะครับแล้วก็เข็มน้ำมัน เข็มรอบเครื่องยนต์ เข็มความร้อน นะครับจะมีอยู่3เข็ม นะครับเวลาสตาร์ทนะครับ เข็มระดับไฟระดับน้ำมันเครื่องกับไฟลูกหม้อแบตนะครับต้องดับลง นะครับถ้าบ่ดับอาจจะตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหานะครับอย่างเช่นถ้า หม้อแบตบ่ดับอาจจะเป็นว่าอาจจะไดชาร์จมีปัญหาหรือว่าหม้อแบตมีปัญหา นะครับมันสิเพราะฉะนั้นแล้วมันสิฟ้องกันเฮาทันที ครับมันสิบอกเฮาว่าหม้อแบตมีปัญหาเด้อต้องไปเช็คแน่อย่างซี้นะครับวิธีการเช็คเฮาก็เบิ่งนำกัน นะครับ เบิ่งนำกันแล้วก็เช็คสายพานอันดับแรก นะครับ
สายพานตัวใด
สายพานพัดลมครับ
มาลงที่บอกไว้
แม่นครับที่บอกไว้ นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ถ้ามันฟ้องนะครับหนึ่งก็คือเช็คระดับน้ำมันเครื่อง
โอเค
นะครับตัวนี้จะนับตามการทำงานของเครื่องยนต์คือรอบหมุนของเครื่องยนต์มันจะนับ นะครับสตาร์ททิ้งไว้ซื้อมันก็นับ
อืม
นะครับรถบ่แล่นสตาร์ททิ้งไว้ก็นับคือ นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เข็ม นะครับความ เข็มรอบเครื่องนะครับมันจะมีรอบสีเหลืองนะครับจะเขียนว่า PTO 1นะครับ540คือรอบปั่นรอบที่แรก
อืม
นะครับมันเป็นอย่างตรงเฮ็ดขีดไปตรงนี้นะครับเพื่อว่าให้เฮาใส่คันเร่ง นะครับให้เร่งเข็มเนี่ย เร่งเครื่องเนี่ย ให้มันมาฮอดขีดสีเหลือง
อืม
หรืออย่าให้ต่ำกว่า 2,000 หรือว่าเลข2นะครับ
ตอนทำงานแม่นบ่ครับ
ตอนทำงานครับ ตอนที่เฮาปั่นอยู่เนี่ยตอนนี้เฮาสิปั่น
ครับ หรือปั่นหรือไถก็ช่าง
บ่ครับไถก็คือใส่คันเร่งเท้าธรรมดา
อ๋อ
ที่นี่ปั่นเฮาเองนี่ถ้าใส่คันเร่งเท้ามันจะรอบบ่เสมอ
ปั่นคือเอาตัวนั้นปั่นเนาะ
แม่นครับผมตอนที่ใส่โรตารี่ เฮาลองมาใส่คันเร่งมือตัวนี้ ในการปั่น นะครับ
เขาเร่งมือคือตัวนี้
คันเร่งมือตัวนี้คือดึงลง นะครับ
ต้องว่างเนาะ
แม่นถ้า
ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในสถานะ
แม่นครับตัวนี้ก็ต้องว่างตัวนี้ก็ต้องว่าง นะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือบ่ติด นะครับเนี่ยค่าเกียร์คือบ่ติด นะครับกดมาว่างปุ๊บสังเกตยังไงก็คือตอนนี้มันค่าเกียร์ย้อนจะบ่มีระยะเลย นะครับ แต่ตอนมันว่างคือระยะมันสิไหล มันคือเกียร์ว่าง นะครับ ตัวนี้ว่างแล้วปุ๊บก็ สตาร์ทนะครับติดเวลารถติดนะครับไฟดับลง นะครับ ตัวนี้จะเป็น1 2 3 4ครับตัวนี้เป็นเกียร์หลัก
ปั้นประมาณปั้นเกียร์
กาถ้าเขาปั่นถ้าเขาจะไปเร็ว เนี่ยเขากับใส่ไปประมาณ1ให้ก็ได้
อ๋อ
เขาเกียร์1แล้วก็มาเข้าตัวนี้ให้ ตัวนี้เป็นให้นะครับ
นี่ L
ส่วนเกียร์ L ก็คือพักไปด้านหลังตัวนี้เป็นเกียร์ L
L นี่คือการ
แน่นครับตัวนี้
ปั้นได้คือกัน
ได้คือกันครับแต่ว่ามันอีกซ่าเกียร์ L คือเกียร์ซ่าที่สุด นะครับเกียร์ซ่า
อันนี้เอาไฮหนึ่งเนาะ ไฮหนึ่งกับไฮนี่
แม่นครับปั๊ม แม่นครับใส่ประมาณให้หนึ่งก็ได้หรือพอลองแลนมึงจะรอบหนึ่งก็ได้
ไปปั้น
มันซ่าตัวนี้ซ่าเขากับจังไฟเปลี่ยนเป็น2ก็ได้ เกียร์ซ่าเกียร์เร็ว เอาขึ้นจะเป็นนี่ครับปอนี้ รอบที่อยู่นี่ เอาขึ้นนะครับก็คือเขาเอาขึ้นเมื่อกี้นะครับจะเป็น750นะครับ
ขึ้นเร็วเลยเนาะ
แม่นครับเอาขึ้นนี่เร็ว ส่วนตัวนี้เกียร์ว่างที่นี่ตบลงตัวนี้จะเป็นรอบ
รถซ่า
540เป็นรอบซ่าครับ
แต่ว่าเร่งมือนี่เร่งให้ฮอดสองกว่าอยู่ตลอด
แม่นครับตรงเร่งฮอด2กว่า นะครับ เราเป็นหยังคือต้องให้เร่งฮอด2กว่า นะครับเพราะว่า รถรุ่นนี้ก็คือ safety มันอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเขาปั่นไปเร่งอยู่ประมาณ ปัญหา ปั่นไปไปติดนักติดตมแล้วนัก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 แล้วดับปุ๊บลง แต่ที่นี้มันจีสตาร์ทบ่ติด
มันเป็นยัง
เพราะว่าตัวนี้มันปลดบ่ออก
อืม
ตัวนี้มันจะฆ่าเลย ฆ่าแล้วมันจะดึงเขาดึงดึงดึงขึ้นไปมันจะบ่ออกเลย ถ้ามันฆ่า safety ก็คือมันจะยืนเสีย รถจะฆ่าอยู่ข้างคันแท้หรือว่ากลางให้หน้าเลย ฉะนั้นแล้วก็คือ ถ้าพ่อสิปลดได้ พ่อต้องถอดย่อย ออก
อืม
นะครับสมมติเป็นย่อยอยู่นี่เนาะ
ครับ
ถอดย่อยออกแล้วพ่อก็หาคีมล็อกก็ได้ หรือว่าไอ้เป็น ปากแกตัวไงก็ได้ครับมาขับตัวเนี้ยแล้วห้องก็โยกกึกกักกึกกักกึกกักตัวเนี้ย แล้วก็ดึงปลดตัวนี้
อืมกลับขึ้นมาที่เรา
นั่นครับมันยังสิปลดได้ เพราะว่าถ้ามันดับตอนติดรอบอยู่มันจะปลดบ่ออก นะเพราะว่าเฟืองมันล็อก
ครับ
นะครับมันปั่นมาปุ๊บแล้วมันล็อกกึกมันจะ ติดกันเลยแล้วที่นี้มันบ่ออก ปลดออกบ่ได้นะครับ ที่มันสิปลดได้ก็คือต้องอาศัยไอ้ ระยะของเฟือง นะครับต้องให้มันมีระยะ มันดังสิปลดออก นะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้ปลดบ่ออกก็คือรถเขาสิสตาร์ทบ่ติดไฟหน้าจะมีไฟต่ำกับไฟสูง และตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉิน นะครับเป็นไฟเลี้ยวสองข้าง
อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยว จะต้องเปิดสวิตช์ก่อน ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
อันนี้คือ เปิดนี่คือเปิดไฟ
ตัวนี้เปิดไฟนะครับ
เปิดแล้วมัน
แม่นครับตัวนี้เป็นไฟต่ำอยู่ หมุนไปอีกแกงหนึ่งจะเป็นไฟสูง แม่นครับแม่นครับ กดมาเลยครับ
กดลงวะ
แม่นครับกดลง
เปิดลงไปเลย
แล้วเอามือขังมือครับ มือขังมือ โอเคครับเวลาเขาสิปิดเขาก็กดอยู่นี่
อ๋อมันมี
เป็นปุ่มปิดเปิดอยู่กดมันเลยครับ โอเค นะครับโอเคนะครับสำหรับรอบ PTO นั่นแหละครับเขาก็เลยเห็นให้รอบสูงไว้เพราะถ้ารอบต่ำก็คือมันจะปลดบออก นะครับแล้วรถมันจะสตาร์ทบ่ติดนะครับ แล้ว ตัวสองเผาจะเป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อถ้าเขาเรียน
สองเผาคือครับล้อหน้า
ขึ้นระดับได้
ครับล้อหน้าก็คือกดลง
กดลง
นะครับฮอดหน้างานค่อยกด สีลงเห็นงานค่อยกด เวลาแล่นนำทางให้ปลดขึ้น นะครับแล่นเผาเดียว
มาจังซี่
แม่นครับผมแล้วก็ดึงขึ้น แม่นครับผม1 1 2 3 4จะเป็นยูตัวโล ตัว L
ตัว L นี่
ตัว L จะเป็น1 2 3 4แต่ถ้าเอามาใส่ตัว H สิเป็นตัวนี้จะเป็น5 6 7 8นะครับเขาเรียกว่า8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง คือรถมี8เกียร์แต่เราต้องนับตัวนั้นเนาะก่อน
แล้วผมสมมติว่าผมขับรถเป้าไปนอนตามถนน
ครับใส่เกียร์ให้
เกียร์ ใส่เกียร์ไฮตัวนี้ไฮเป็นปะ
แม่นครับ แม่นครับตัวนั้นให้
ตัวไฮตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้กับเขา1 2 3 4นะครับยกขึ้นยกลง
อันนี้คันเขา
เขากดลงมันสิดีดขึ้นคือเขาแต่ว่าผานมันสิบ่ดีดขึ้นนำ
แล้ววันนี้เขาปล่อยเลยเห็นปะเขากดลง
แม่นครับ แม่นครับปล่อยเลย
บัดนี้ฐานที่ลุกไปทางหน้า
แม่นครับ
ฐานดันมา
แม่นผานมันก็สิลงแต่ว่า
เนี่ย
control ตัวนี้มันก็สิดีดขึ้น
มันจะอุ้ยอุ้ยดู โอ้ย
ครับประมาณนี้คือจังซี่แหละครับเป็นว่า มันก็จะลงตัวนี้ก็สิดีดขึ้น
เออ
โอเคครับเพราะว่าตัวนี้ตอนนั้นผมค้างไว้อยู่
เออ
โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาลอง ตัวนี้จะเป็นยกว่างผาน นะครับตัวนี้คือยกสุด นะครับตัวนี้คือว่าง ลงสุดเลย นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น control ดาบ นะครับ control ดาบตัวนี้ จะมีระยะ นะครับที่ใส่งานที่อยู่ระยะนี้15 14นี่คือระยะหรือ16นี่คือระยะใส่งาน
ตอนเขาทำงาน
ตอนที่เขาทำงานคือ
มันไถมันปั้นกันทาง
แม่นครับแม่นไทยมันบางกระสัง
ต้องให้อยู่นี่
แม่น มันจะสิตอบสนองคือว่าเข้ามาถ้าเขาเอาไว้ระยะนี้
คันเฮ็ดดาบตัวนี้ไว้แล้วบ่ต้องไปแตะมัน
แม่นครับ
เขาปรับตัวนี้
เขายกแต่ตัวนี้ตัวเดียวแม่นครับยกวางตัวนี้ตัวเดียว
แล้วเนี่ยคันเขาแล่นรถเปล่าไป
ก็เอาไว้นี่แหละครับ
เอาไว้นี่บ่เป็นหยัง
แม่นเอาไว้นี่ว่าเป็นหยัง
เท่ากับบ่ต้องไปแตะมันก็ได้
แม่นครับบ่ต้องไปแตะมันก็ได้
ถึงแม้เขาแล่นรถเปล่าหรือว่าเขาไปทำงาน
แม่นครับผม
ต้องให้อยู่ 14 ถึง 16
แม่นครับ14 ถึง 16คือระยะที่มันตอบสนองคือสูงสุดตอบสนองสูงสุด นะครับ แต่ที่นี่มันจะมีตัวเปิดเป็นตัวนี้มานี่ ตัวเปิดเป็นตัวนี้
เปิดนี่
มันจะมีอันนี้เขาเอิ้นขั้นควบคุม อันนี้เขาเอิ้นตัวปิดเปิด นะครับ ถ้าหมุนมาข้างนี้คือปิด นะครับหมุนมาข้างนี้คือเปิด นะครับมัน
เปิด มันสุดให้กัน
แม่นครับเปิดให้สุดปิดให้สุด
เปิดให้สุดคือว่าเปิดตอนทำงาน
แม่นครับเปิดตอนทำงาน
ถ้าตอนปิดอ่ะ
ตอนปิดก็คือปิดให้สุด
ปิดตอนเขาดับเครื่องรถ
บ่ครับแม่นเขาสิเปิดไว้ครับว่าเป็นหยัง ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบ มันจะเป็น control น้ำมันทางใน แม่นเขาเฮ็ดงานแล้วพอเริ่มปิดจังซี่ก็บ่เป็นหยัง หรือพอเสียไว้จังซี่ตลอดเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง
แล้วใส่กับซี่ไว้จังซี่ล่ะครับว่าเป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผมแม่น
เดี๋ยวมันสิลืมเปิดบ่เป็นหยังดอก
<laughs> ทีนี้เปิดแล้วปุ๊บพ่อก็มาใส่ขั้นควบคุมตัวนี้คือขั้นตัวนี้ควบคุม พอเสียวอ่อนเอาแกอันนี้คือแกคือตอบสนองแห้งที่สุดมันจังค่อยสิตอบสนอง นะครับเจอสิ่งกีดขวางหรือว่า ต่อที่มันใหญ่หรือก้อนหินที่มันใหญ่อีดีเนี่ยมันจังค่อยสิดีดตัวขึ้น นะครับ เป็นทำงานการทำงานของดาบ นะครับแต่ถ้าพอเอาขึ้นสูง เนี่ย ระยะ6 ถึง 4เนี่ย ตัวนี้คือจะตอบสนองเร็ว มองไงว่าถ้าเป็นก้อนหินน้อยๆแน่ๆซ้ำเนี่ย นั่นก็คือมันจะดีดเลย ดีดขึ้นบ่อยากเขาดีดขึ้นบ่อยากเขาหรือ ถ้าเจอดินแข็งๆเนี่ยมันจะไถบ่เขาเลย นะครับมันจะเป็นกึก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 ไปซื่อ ผ่านสิบ่ลง นะครับผ่านจากลงแต่มันถึงลงบ่ได้อีกสินะ ครับเพราะว่ามันเป็นการตอบสนองของดาบ นะครับ เดี๋ยวถ้าเอาลงมานี่ ประมาณนี้ปุ๊บก็คือมันจะตอบสนองช้า ไอ้บ่มันตอบสนองช้าก็คือแห้งๆ ต่ำแห้งอีหลีมันยังค่อยสิตอบสนองแต่ถ้าเป็นดินแก่นดินหยังเสียมันก็จะเข้าไปเลย นะครับคืออยู่ระยะนี้ นะครับ16กับ14นะครับ โอเคแล้วก็ยกว่างตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นตัวยกตัวว่างธรรมดา ต่อมาส่วนตัวนี้ ค่าสิให้มันว่างลงช้าลงเร็วก็คือหมุนปรับตัวนี้ ยกขึ้นสุดแล้วปุ๊บผมสิว่างมันนี่ มันบ่ลง มันสิว่างบ่ลง <coughs> ใส่ในกรณีที่เราใส่ของหนักๆอย่างเช่นเครื่องปลูกอ้อยหรือว่าถังฉีดยาที่มันมี จำนวนหลายลิตร200 ลิตรขึ้นไปจังซี่ นะครับให้เราล็อกหมุนล็อกตัวนี้ไว้ นะครับ เราหมุนล็อกปุ๊บเราก็สิว่างบ่ลงนะครับเฮ็ดไหนมันจังสิลงเราก็หมุนเปิดตัวนี้คือเก่า เห็นป่ะครับเริ่มลงแล้ว หมุนมาครับ หมุนมาแล้วมันก็ โอเคลองนะครับ ลองตัวนี้หละก่อน ลองยกลองว่างมือครับเดี๋ยวกันแห้งเลย ครับนะวางลงครับมาเนี่ย เห็นป่ะครับ เวลาเขาว่างเขาเสียวซ้ำไหนเขาก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยครับ แต่เวลาดันต้องโยกแห้งๆนะโยกเลยนะ ต้องโยกแห้ง นะครับมันสิได้เลี่ยงเวลาเขาดันมันจะได้เลี่ยงอยู่ประมาณนี้สิแหละ นะครับเวลาเขาดันเพราะว่ามันยังสีเสมอพอเราเขากดและแซ่ลงไปปุ๊บมันเสียเราก็แล่นดันเลยนี่มันจะส่วนลงไปเรื่อยๆไม่เป็นขึ้นเป็นขึ้นสีผ้าแล่น เดินหน้าข้างล่างก่อนก็ได้อ่ะตรงนี้เป็นเกียร์โล นี่นั่นนี่คือเกียร์โล
เอาใส่รถนะ
โลหนึ่ง แล่นซ้ำนี่แหละโลหนึ่ง
เนี่ย
งั้น โลนี่ก็เหยียบคันเร่งจังหน่อยลองเหยียบมันก็ได้ครับ นี่คือไฮหนึ่ง นี่คือเกียร์เร็วเกียร์หนึ่ง โอเคครับปลดเกียร์ว่างครับ ที่ลอง ถอยไปก่อนลองถอยก่อนก็ได้เราเดินหน้ามาไหม
เดี๋ยวนะ
ใส่เกียร์สองก่อนก็ได้ครับ เกียร์สองถอยครับ ปล่อยครับ
เดี๋ยวบ่เกี่ยว
บอกครับตัวนี้คือเขาฝากไว้แล้ว นี่คือเกียร์สอง โอเคบัดที่นี้ลองเกียร์สามครับบัดนี้ เกียร์สามไปพุ่นโอเคครับบัดนี้เดินหน้าเพิ่งครับบัดนี้ตัวนี้มันเกียร์เร็วบัดนี้ ตัวนั้นบ่เขา นะครับเห็นป่ะที่ผมสิโยกเห็นป่ะครับ
อืม
มันจะเป็นหัวสวิตช์อยู่
อืม
นะครับ บางเทื่อ มันจะมีไม้สอดขึ้นมาเนี่ย ทางสายมัน
อืม
หรือว่าสายมันขาด
ครับ
มันสิบ่ดับ มันสิบ่ดับทันที แต่ว่าเวลาเขามาดับเครื่องเราปุ๊บเขาสิมาสตาร์ทอีกตัวนี้ก็ยังว่างอยู่มันสิบ่ติด ให้เขามาเช็คเบิ่ง safety ตัวนี้
นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับของคุณพ่อไวลิตนะครับผมที่เขามาเลือกใช้บริการทั้งร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูของพ่อก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับก็มา กับบ่ใกล้กับบ่ไกลนะครับพอดีนะครับผมครับที่สร้างเพิ่นแนะนำมานี่พ่อกับพ่อเข้าใจคร่าวๆอยู่เนาะ
ครับครับพอเข้าใจได้อยู่
มีจุดใดสงสัยบ่ครับคุณพ่อ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ สิค่อยเฮ็ดไปน
อ๋อั่เฮ็ดไปก็เนาะ
นดอกค่อยศึกษาไปเรื่อยคันมีปัญหาอิหยังคือบ่เข้าใจก็จึงสิโทรไป
ได้
ถาม
ครับคุณพ่อเฮ็ดเกษตรด้านใดนะครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เฮ็ดเดี๋ยวนี้มันก็มีอ้อยมี ข้าวนี่ล่ะ
อ๋อมีอ้อยมีข้าวเนาะเป็นรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับอัน MU49 เฮ็ดได้งานทั้งหน้านี่แต่ว่าก็อย่าไปลงตมหลายเด้อเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างจะมากนะครับรุ่นนี้นะครับคันเงินหน้าแห้งหน้าหยังก็ถือว่าเหมาะสมกับอ้อยลากผลผลิตเข้าไปที่ลานอ้อยหรือว่าเฮ็ดมันจั่งซี้ก็ถือว่าดี นะครับโอเคอ่ะขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ